ตังแล้ว สวัสดีครับทุกท่านครับ ผม มีเรื่องอยากจะสอบถามหน่อยนะครับ ไอ้เนี่ยรถฟอร์ดผมอะ ยางอะ อันนี้ยางนะครับ 265/65 R17 มันให้เต็มเท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวมาดูตรงนี้
นะครับกับการร่วมกันส่งมอบ
ตรงนี้มันให้เติม
น้ำเย็นจากแรงต้นสำหรับหน่วยต่างๆ
265 65 R17
นะครับและก็นะครับสถานการณ์จริงๆ
22.4
ว่ารับ
ใช่เหรอ
ใจจากแนวหลังของเรา
2.6
จาก
38
มาเลเซียนะครับและไป
แบบไหนวะเนี่ย งงแล้ว
ส่งตรงนะครับสู่สถานการณ์นี้เป็นอย่าง แนวหน้า
เนี่ย
ก็ตาม งบเนี่ยต้องการ
265
การสิ่งของที่ว่าเรือข้าวไปทางไปที่สิ่งของนะครับ
เอาให้เติมเท่าไหร่กันแน่เนี่ย ผมไม่เข้าใจ นี่เหรอ เติมตัวนี้เหรอ
ก็
อันนี้26
ความ
R18
ต้องการนะครับ
35 35
แต่
CO 38 38
ต่อไปนะครับ ในวันนี้นะครับก็จะเป็นการ
นี่เติมเท่าไหร่ครับ
นะครับสถานการณ์
เติมเท่าไหร่
นะครับเมื่อวัน
เติม 40
ฮะ
ก็จะมา
30 กว่า40ไปแล้ว
40เลยป่ะ
มันอ่อนมาก
ครับโดยศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่2นะครับก็ได้การสู้รบ
เนี่ยผมไม่เข้าใจมันให้เติมเท่าไหร่เนี่ย ดูออกไหม
การ
เนี่ยช่วยดูให้หน่อยดิ
ที่
เนี่ยยางผมมันเนี่ย265 65 R17 อ่ะ
หลายแนวรบนะครับโดยเฉพาะเนิน
ถ้า
เติมแค่26เหรอ
สีสามอีแดง
ฮะ มันดูตรงไหน
38นี่
ฮะ
38
นี่เหรอ
ครับข้างหลัง 38
นี่เหรอ อ้าว
อ๋อไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เลยเนี่ย
265ขอบอะไรขอบ 17เหรอ
17 17ใช่
26อ่ะน้อยจังอ่ะ
26เหรอ ใช่ไหม
การระดมไปทิศทาง
ปกติมันต้อง30กว่านะพี่
ก็นั่นเนี่ยทำไมมันอย่างเงี้ย
30
มันดูยังไงเนี่ย ผมไม่เข้าใจเหมือนกัน
มันน่าจะ30 40เลยแหละ
เนาะ อันนี้265
นะครับ เราได้ตอบโต้
มันน้อยกว่ารถเก๋งนะนี่2.6อ่ะ
เนาะ หรือตัวนี้38 38 หรือเปล่า
ผมว่าน่าจะ 38นะ
เนาะ
ส่วนมากอ่ะมันต้องเป็น30เพราะผมก็30เลย
เออ เนาะ
มันเป็นหน่วยมันหรือเปล่า 2.6 ปอนด์หรือเปล่าอะไรไม่รู้เหมือนกัน
เออ เนาะ
แต่ 2.6 จริงมันน้อยเกินอ่ะ
ผมก็ว่ามัน 2.6 มัน ถ้า26มันน้อยเนาะ
น้อยดิ
นั่นน่ะดิ นี่26เนี่ย เนี่ยรอหน้าเนี่ย เนี่ย
มันไปออกทางแบนเลยนั่นแหละพี่
ใช่ไหม
พอแก้มันปีออกแล้วเนี่ย
เออ ไม่ใช่หรอกเนาะ
ไม่ใช่หรอกผมว่าน่าจะ38อ่ะ
38อ่ะนะ
ครับ ผมว่าเพราะยางโตด้วย
แล้วมันดูยังไงทำไมมันกำหนดมาอย่างงี้วะ เข้าใจไหม ไม่เข้าใจ บาร์
ยิงกันเลือดเพียงพอ
รถเปล่าไหม
รถเปล่า ตัวนี้
35
35 35ก็ได้เนาะ
2.4 35น่าได้อยู่ แต่ผมไม่เข้าใจไอ้2.6นี่มาจากไหนวะ
เนาะ ไม่เข้าใจเนาะ
การเตรียมกำลัง
งง เอาใคร
<laughs> ผมก็งง
งงกันนะ
ตอนใต้ของกัมพูชาอย่างต่อ
แต่ผมว่าน่าจะ38นะผมก็ไม่เคยเห็น2.6
ทางการบินภาพนะครับใส่ตามในทั่วประเทศนะครับเกิดจากการเติมกำลัง
อืม
38อะพี่ผมว่า
ในที่
เนาะ
นะครับ
38แหละ ไม่ใช่เหรอนี่26เนี่ย อ่อนเลยนี่
อ่อนเลยนะ
เนี่ย
รูปเลย26
อ่อนเลย ไม่ใช่หรอกเดี๋ยวเติมใหม่เหรอ งง ใครรู้บอกผมทีเด้อที่ผมดูตารางเมื่อกี้ จริงๆแล้วมันให้เติมเท่าไหร่กันแน่ครับช่วยบอกหน่อยนะ ไม่เข้าใจเหมือนกัน ดูเมื่อกี้ไม่เข้าใจครับมาคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับ วันนี้จะเดินทางไป ดูเจ้าฟ้าใสนะครับอยู่ที่กบินนะครับก็เลยแวะเช็คลมยางก่อนเดินทางไกล ปั๊มปตท.เปิดนะครับโนนดินแดงครับตรงนี้ โนนดินแดงเปิดทั้งขาไป สระแก้วทั้งขาไปละหารทรายเปิดสองข้างเลยนะ ปั๊มยังเปิดอยู่นะครับรถยังวิ่งปกติอยู่ อันนี้ไปไหนครับนี่
ไปชลบุรีครับ
ชลบุรีมาจากไหน
มาจากบุรีรัมย์
บุรีรัมย์
ครับ
โอ้มา บ้าน
มาบ้านเมื่อกี้
ที่อพยพกันนะ
ครับ
อ๋อนี่กลับชลบุรี อยู่บ้านอะไรครับ
อยู่สตึกครับ
อยู่สตึก
ครับ
โอ้ อยู่สตึกไกลอยู่
ไกล
ไกลอยู่ดอก38เนี่ย นี่38ป่ะ ให้เดี๋ยวผมเติมต่อ เอา38ละเอา26มันบางเกินไว้ เบาเกิน27ยังไงก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยด้วยครับว่าที่จริงแล้วมันต้องเติมเท่าไหร่กันแน่นะครับ ขอบคุณมากครับเดินทางปลอดภัยสวัสดีครับผม